ครับสวัสดีครับ
ได้เลยเหรอ ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม ขายน้ำเชื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมต้อมนะครับศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยนะครับตอนนี้เรามีเป็นศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐานทำเนียบฟาร์มไทยด้วยครับครับยินดีได้รู้จักทุกคนนะครับ
ครับผม ครับผมแนะนำ ทำเนียบไอ้นี่นะครับศูนย์น้ำเชื้อหน่อยครับ
ได้เลยครับ ศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยนะครับเรามีจัดจำหน่ายนะครับทั้งน้ำเชื้อวัวน้ำเชื้อควายบรามันชาโลเล่บีฟมาสเตอร์แล้วก็แบงกัสแองกัสเรามีครบทุกสายพันธุ์นะครับแล้วก็วากิว
ครับผม ครับผม
อันนี้มีน้ำเชื้อทั้งนำเข้าและส่งออกนะครับเรามีบริการทั้งหมดนะครับมีทั้งนำเข้าและมีส่งออกนะให้
ครับผม
ประเทศ
ครับ
อื่นเราก็มีบริการส่งให้ด้วยครับ
ครับผมติดต่อได้ทางไหนครับผม
เบอร์โทรนะครับ 0917821552 หรือจะเข้าไปในเพจทำเนียบฟาร์มไทยก็ได้นะฮะเพ
ครับผม
จ ซื้อขายน้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทย แล้วก็ยังจะมีช่องในไลน์นะครับมีเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับมีอยู่หลายหลายช่องทาง
ได้ครับผม
มีทั้งเฟซมีทั้งไลน์ Official
ครับผม
นะครับต้องการข่าวสารอะไรก็ ติดต่อทางนี้ได้ LINE Official เรามี
ได้ครับผม
สื่อสารให้กับลูกค้าเราสมาชิกเราตลอดครับ
อืมครับผมขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับยินดีรู้จักครับ
โอเคครับ
ฝากดันให้หน่อยนะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> คือคนชอบบัว